โอ้ นกพิราบตัวบักใหญ่เลย อ้วนขนาด โอ้ นะ อ้วนขนาดพี่น้อง นกพิราบ สวัสดีครับผม ทักทายยามสีแดดแจ่มๆ แดดอ่อนๆ จังหน่อยครับผม ยามแลง มาเลี้ยงควายอยู่ทุ่งนาครับผม ช่วงนี้เกี่ยวข้าวแล้วน้ำบ่ได้ไปไสครับ เลี้ยงควาย หาแนวอยู่แนวกินไปนำพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็มาเลี้ยงควายหลายมื้อแล้วล่ะ แต่ว่าก็เห็นไอ้นกมันมาลงกินเศษข้าวครับผม ลงกินเศษข้าวนี่ละ นำเดิ่นน่ะนี่ นำเดิ่นเนี่ยครับ นกมันลงกินเศษข้าว ก็เลยสิมาเฮ็ดแฮ้วครับผม เฮ็ดแฮ้วดักนก ดักลองเบิ่งว่ามันสิถืกหรือบ่ถืก ดักเฮ็ดไว้นี่นะครับ ไปเดิ่นนำมันนี่ละ นี่มันเป็นดินเข้มครับผม ไอ้ที่ออกเห็นสีขาวๆ เนี่ยมันเป็นซาเกลือครับผม เนี่ย ไอ้ขาวๆ เนี่ยคือซาเกลือ ดินหม่องนี้ แต่ก่อนก็มีคนเอาไปต้มเกลืออยู่ครับ คือเห็นดินเอียด เป็นเอือด เข้ม ต้องเอาไปกรองเอาแต่น้ำครับ แล้วก็ไปต้มเป็นเกลือ ผมก็เคยกินอยู่ครับนี่ หม่องนี้ เดิ่นแถวนี้แม่นหมดแหละครับ ตั้งแต่กี้เขาเจ้ากวาดไปเฮ็ดเกลือ ไปต้มเกลือ ก็ใช้เวลาหลายมื้ออยู่ครับ ก็จะเป็นเกลือสีขาวๆ ถ้ามื้อนี้สิมาเฮ็ดหม่องดักนกครับผม ดักนกมันลงกินข้าวนำเดิ่นนี่ล่ะ เดี๋ยวเฮ็ดหม่องดักนกกันครับ สิดักหม่องนี้แหละครับผม หลังจากที่ดักไว้แล้ว มายามเบิ่งครับ มันลั่นนะครับผม คันที่ใส่ไว้นะมันดีดขึ้น มันโค้งเข้าในป่าผมพี่น้อง นกยังถืกได้เบิ่งกัน โอ้ ถืกได้พี่น้อง น่ะ โอ้ นกพิราบพี่น้อง นกพิราบ โอ้ นกพิราบตัวบักใหญ่เลย อ้วนขนาด โอ้ นะ อ้วนขนาดพี่น้อง นกพิราบตัวใหญ่เลย อ้วนตันติ๊กเลย คักเลยพี่น้อง คักแล้ว เดี๋ยวขอเวลาปลดก่อนเด้อ จั่งใดล่ะพี่น้อง ว่าสิดักเอานกเขานกพิราบมาถืกนะ ก็สิได้ปล่อยนะครับเนาะ สิได้ปล่อยมันไปได้แบบนี้ เอาวางลงดินนี่แหละ ให้เดี๋ยวแต่มันบินไป โอ้ เมื่อย เดี๋ยวสิโยนให้มันไปเลย อ่ะ ไป ไปแล้วพี่น้อง คน ไปแล้ว พู้น ไกลแล้ว ไปไวๆ แล้วพี่น้องเอ้ย ไปไกลแล้วพี่น้อง ลิบๆ เลย โชคดีโชคหมานเด้อ รักษาตัวรอด ใครบอกมาถืกเนาะ ดักไว้ไหมครับผม เนี่ย ดักไว้แล้ว ดักเอานกเขาพิราบมาถืก นี่แหละครับ ย่างมาเหยียบไม้เนี่ย คันดีดปั๊บขึ้นเลย บ่วงหูดปั๊บเลยแหละครับ ไปแล้วครับผม ดีใจหมดว่ามันนกเขา กลายเป็นนกพิราบ ปล่อยไปได้ละพี่น้องเอ้ย นี่แหละวิถีชีวิตบ้านเฮาพี่น้อง เกี่ยวข้าวแล้วน้ำ เกี่ยวข้าวแล้วน้ำแล้วก็ลงท่ง เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย หาอยู่หากินแหละพี่น้อง เป็นวิถีชีวิตของคนอีสาน เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเขาเจ้าก็เลี้ยงหลายนะครับ หน้าแล้งก็ลำบาก ฮ้อนแดดพี่น้อง แล้วก็หาน้ำให้งัวให้ควายกินมันก็อยากลำบากแหน่จักหน่อย มันแห้งเบิด ที่เหลือก็เป็นตมพี่น้อง มันเป็นตมมันก็ดี มันได้นอน แต่มันบ่มีน้ำกิน สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบไว้ส่ำนี้ครับผม คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับเด้อ คลิปนี้สวัสดีครับผม